มุมมองจากศูนย์กลางของประเทศ แผ่นดินที่อยู่ห่างไกลยังคงเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงและสำรวจ ข้อเท็จจริงจำนวนไม่น้อยจากแผ่นดินไกลปืนเที่ยง ไม่เคยผ่านการรับรู้จากภาครัฐและคนส่วนใหญ่ ข้อมูลสำคัญบางอย่างถูกละเลย และไม่ได้มีการสำรวจอย่างจริงจัง โดยเฉพาะความจริงในเรื่องง่ายๆ เกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ทั่วไปของคนทั่วประเทศ มักจะถูกมองข้าม แต่หลายครั้งกลับพบว่าข้อมูลเหล่านั้นหากมีการสำรวจอย่างจริงจัง จะมีความสำคัญต่อแนวทางการพัฒนาอย่างมาก แม้จะมีข้อมูลสำรวจขั้นพื้นฐานจากหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะผลการสำรวจในรายงานการพัฒนาแห่งสหัสวรรษหรือ เอ็ม ดี จี แต่ยังมีข้อจำกัดในข้อมูลที่ยังไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะการสำรวจข้อมูลพื้นฐานด้านเด็ก สตรีและครอบครัวในประเทศไทยที่มีน้อยมาก และขาดการเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ นี่คือเหตุผลของปฏิบัติการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย
นี่คือเหตุผลของปฏิบัติ
ที่เป็นการสำรวจพหุดัชนีแบบจัดกลุ่ม หรือ Multiple Indicator Cluster Survey หรือ MICs ที่ถือเป็นครั้งแรกของการสำรวจ และเข้าถึงข้อมูลเฉพาะด้านเด็กและสตรีในภาพกว้างระดับประเทศ และในเชิงลึกของระดับจังหวัด เส้นทางที่ห่างไกลและทุรกันดารไม่ใช่อุปสรรคของการสำรวจในโครงการ MICs เพราะข้อมูลที่หลากหลายมากที่สุดในประชากรที่แตกต่างจะเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลและการเข้าถึงข้อเท็จจริงที่รอบด้านมากที่สุด การคำนวณทางสถิติระบุชัดเจนว่าจำนวนกลุ่มตัวอย่างเกือบ สี่หมื่นห้าพัน ครอบครัวจากทั่วประเทศมีน้ำหนักมากพอที่ทำให้ข้อมูลที่สำรวจน่าเชื่อถือและมีความเป็นไปได้ที่จะลงมือปฏิบัติจนสำเร็จ ขณะที่การสุ่มตัวอย่างลงพื้นที่ระดับจังหวัดใน ยี่สิบหก จังหวัดกว่า สามหมื่น ครอบครัว ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าการสำรวจครั้งอื่นๆที่เคยมีมา การสำรวจทั้งสองระดับมีเป้าหมายการเข้าถึงข้อมูลด้านเด็กและสตรี ด้วยคำถามที่รอบด้าน ทั้งในระดับมหภาคทั่วประเทศ และรายละเอียดที่ลึกลงไปในระดับท้องถิ่น ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศแรกที่ใช้การสำรวจพหุดัชนีแบบจัดกลุ่มหรือ MICs เพื่อสะท้อนข้อมูลความเป็นจริงแบบนี้ แต่เป็นครั้งแรกที่มีการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในมาตรฐานเดียวกันกับทั่วโลก ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความร่วมมือของหน่วยงานรัฐในระดับกระทรวงอย่างน้อย สี่ กระทรวง และหน่วยงานเอกชนระดับนานาชาติอีกอย่างน้อย สาม หน่วยงาน มีส่วนทำให้การสำรวจข้อมูลในครั้งนี้ สามารถเชื่อมโยงมิติของข้อมูลได้อย่างหลากหลาย และเกิดข้อค้นพบใหม่ๆน่าสนใจ ที่สะท้อนสถานการณ์ด้านเด็กและสตรีได้ชัดเจน ผลสำรวจในครั้งนี้ยืนยันถึงความก้าวหน้าในการดำเนินการด้านเด็กและสตรีในประเทศไทย แนวทางด้านสุขภาวะของเด็กในหลายๆด้าน โดยเฉพาะข้อมูลด้านภาวะโภชนาการ พบว่ามีเด็กที่เติบโตไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐาน ลดลงจากร้อยละสิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหลือเพียงร้อยละ เก้าจุดสาม ขณะเดียวกันยังมีการค้นพบข้อมูลที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน ที่สะท้อนสภาวะการที่ไม่ปกติและอาจส่งผลเสียต่อประเทศในอนาคต แม้ทุกคนจะทราบว่าน้ำนมแม่มีประโยชน์ต่อทารกอย่างมหาศาล แต่การค้นพบในครั้งนี้ พบว่ามีทารกเพียงร้อยละ ห้าจุดสี่ เท่านั้น ที่ได้รับนมแม่ในช่วงแรกเกิดจนถึง หก เดือน และถือเป็นประเทศที่มีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่ต่ำมาก โดยเฉพาะในภาคกลาง มีเพียงร้อยละสองเท่านั้น เช่นเดียวกับการไม่ให้ความสำคัญกับการบริโภคเกลือไอโอดีนที่ส่งผลโดยตรงต่อภาวะสติปัญญา การขาดสารไอโอดีนในปริมาณเพียงน้อยนิด สามารถจำกัดการพัฒนาของเด็กและมีผลต่อการเรียนของเด็ก และจากการสำรวจพบว่ามีเพียงร้อยละห้าสิบแปดจากทั่วประเทศเท่านั้นที่บริโภคเกลือไอโอดีน โดยเฉพาะในภาคอีสานมีน้อยที่สุดเพียงร้อยละยี่สิบสามในจำนวนนี้มีข้อแตกต่างอย่างชัดเจนที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำของสถานะทางการเงิน เมื่อครอบครัวยากจนมีเกลือไอโอดีนเพียงร้อยละสี่สิบสอง แต่เด็กๆในครอบครัวที่มีฐานะสามารถเข้าถึงเกลือไอโอดีนได้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า